โดนโกงกันอีกแล้วเหรอ ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานถึง แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ ที พี เซเว่น มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาท แรงสูงตัวเยอะ skin rare เพียบ ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้านล่างนะ こんにちは皆さんยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกินะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการยืนเลนหรือการเดินเกมของ offlane patch ใหม่นะครับ patch ปัจจุบันนะ เออ ก็เป็น patch ที่ ผมคิดว่ามัน หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าป้อมเลน carry เนี่ยมันถึกขึ้นนะครับ เหมือนเลน off patch เก่าๆเลยเนาะ ก็คือ ห้า นาทีถึงจะตีเข้าใช่ไหมครับ ทีนี้หลังจากที่ผมเล่นมาหลาย ๆ เกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าอันเลน patch ใหม่นะครับ บางลงนะ หรือไม่ผมอาจจะรู้สึกไปเองก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเข้า fight เนี่ยปะทะ fight ห้าห้า ผมคิดว่ายืนไม่ไหวนะครับ ถ้าออก damage ล้วนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมีของใหม่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็ของนี่ออกเป็นรองเท้านะครับ คิ แล้วก็ขวานนะครับเฮียวกาเอทเนาะ ตามด้วยดาบแดงแล้วก็ตามด้วยตายเกิดนะครับ เรียงตามนี้เป๊ะเลยนะครับ ในกรณีที่เจอตัวไม่ดูดเลือดแรงๆนะครับ สามารถใช้เซตนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเราเจอพวก เรียวมะ พวกตัวดูดเลือดแรงๆอะไรเงี้ย เราควรที่จะออกเป็นตัดเลือดนะครับ เป็นชิ้นที่สี่ก็ได้นะครับ หรือว่าชิ้นที่สามก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แต่อันเลนนะครับ ผมบอกเลย patch ใหม่ ควรที่จะฟาร์มก่อนค่อยไปบวกนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีของเนี่ย รู้สึกว่า patch เนี่ยเรายืน fight อ่ะ เรายืน fight ไม่ไหวแน่ๆนะ การเข้าวง fight ของพวกคอน สี่สิบห้าสิบ ดาวเนี่ย พวกคอนเยอะๆเนี่ย คือ damage มันจะโถมมามากนะ คืออันเลนถ้าออกของแบบเดิมอ่ะ ถ้าเกิดบางๆ damage ล้วนอ่ะ ยืนไม่ไหวแน่นอนนะครับ เข้าไปเผลอๆปิวหาย ยิ่งยอน patch นี้แม่งโคตรน่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นก็ออกเป็นเฮียวกาเอทจะดีนะครับ ผมแนะนำนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เกมนี้ผมก็จับมากับมานูเอลนะครับผมก็เป็นแมวน้อยของเรานั่นเอง ช่องมานูเอลนะครับ มหาเทพ carry นะ โอเค ก็จับห้านะครับ มีแต่ตัว top top เซิร์ฟทั้งนั้นเลยนะครับ มีแต่เม็ดส้มนะ ผมอะปัจจุบันอะ เม็ดเขียวนะครับ แต่คืออดีตเม็ดส้มทั้งตี้เลยนะ ก็ตึงๆอยู่นะครับ แล้วแมตช์นี้ผมได้มาเจอทาจิด้วยนะครับ คือเล่นเจอทาจิตาแรกเลย ค่อนข้างที่จะตึงมือพอสมควรเลยนะครับ ผมคิดว่าตัวมันอะ ถ้าคนเล่นโหดก็คือโหดมากๆเลยนะครับ Allain จะสู้ได้ก็ต่อเมื่อมีไอเทมนะครับ เช่นคีหนึ่งชิ้นนะครับ หรือตัดเลือดนะ เกมที่ผมมาเล่นให้ดูเนี่ย ผมจะเล่นเป็นไอเทมเซตเก่านะครับ ก็คือตัดเลือดเนาะ ไอเทมเซตตัดเลือดนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าทาจิมันเป็นตัวที่ จะดูดเลือดหรือเลือดเด้งไหม อันนี้ผมไม่รู้ skill เลยนะ เป็นตัวมาใหม่แล้วผมไม่ได้ศึกษาเลยนะครับ ก็เลยออกของเป็นแบบเดิมดีกว่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะครับ Allain ก็อาจจะซ่าหน่อยนะ เพราะว่าผมได้ยินน้องบอกมาว่าเราตัวเราชนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะจริงไหมนะครับ ก็จะลอง trade trade ให้เพื่อนๆดูนะ ว่าพอ trade ได้ไหมนะครับ ว่าแบบไม่มีของเนี่ยมันสู้ได้ไหม เพราะว่าบางตัวที่เรา trade เนี่ยเราจะ trade ชนะนะครับ เช่นโอเมนอย่างเงี้ย เราตีธรรมดาเราก็ชนะเนาะ ถ้าเล่นแบบดีๆนะ เออ โอเคเราก็มาดูนะครับว่าจะไหวกับทาจิไหมโอเค เปิดก่อนเลยเราเคลียร์ก่อนสองก่อนนะครับ ดูเขาเก็บ stack เด็ก เฮ้ย ตายตายเนี่ย ตายเนี่ย เอ้ย โอ้โห แรงเกิน ไอคิว อุ้ย เกือบตาย
Hello, motherfucker.
แต่กูเนี่ยเฮือ <laughs> เพนมันมาได้ไงเนี่ย จบละ เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่า mage patch ใหม่นะครับ ควรที่จะมา gank off นะครับ เพราะว่าเลน carry เนี่ยมันมี roam อยู่ด้วยนะครับ มันเลยเอายากเนาะ เพราะฉะนั้นมา gank บนนะครับ มากระทืบ offlane ถ้า offlane เขาเล่นยาก เกมเขาก็จะเล่นยากทั้งเกมนะครับ ประมาณนี้ เกมนี้ก็โยนๆนะครับ เดี๋ยวให้มานูเอลแบก <laughs> เดี๋ยวให้มานูเอลแบกนะครับ โอเค ชิ้นที่สี่เนี่ยผมออกเป็นตัดเลือดนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่า <laughs> ทาจิเนี่ยมันดูดเลือดไหม มันรู้สึกเหมือนจะดูดอยู่นะ ใช่ไหม หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับ อุ๊ยอุ๊ย เนี่ย โอ้โห เก็บ stack ครบละ อะไรของมันวะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ออุ้ยแรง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 ชิบหายละ ต้องตีสู้เลยนะ เฮ้ย ตายไหมเนี่ย อุ้ย เจ็บอะ ไม่ เฮ้อ <laughs> ไม่ไหวนะครับ อันนี้คือ คอนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดาวนะ อันนี้ไม่ใช่ ดาวปัจจุบันนะครับ อาจจะเป็นเกมที่อัดเนาะ ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ก็ ห่างกับปัจจุบันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่เจอตัวตึงๆแน่นอนนะครับ จับห้าคอนสามสิบดาว เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตึงจัดๆนะครับ โอเคครับ ก็มาเคลียร์เลนปกติเนาะ เราตายไปสองแล้วนะครับ ตัวแรกโดน gank ตัวที่สองซ่าไปหน่อย <laughs> เฮ้ย คิกแนก ชิบหายแล้ว ไม่ ยา โห ป่าเขาก็จบบนด้วยนะ คือพร้อมที่จะกระทืบผมเลยอะดูดิ กระทืบเลย กระทืบ Allain กระทืบไอฮารุกิ อาจจะประมาณนี้ปะ โอเค เราก็เนี่ยที่ผมไม่ได้วิ่งไปตัดเพราะว่า mage เดิน mage ยืนอยู่เลนกลางนะครับ ถึงไปก็ไม่ทันเขาเคลียร์นะ หรือไม่ก็ให้ตัง mage ก็ได้นะครับ mage จะได้รวยๆนะครับ โอเค เห็นไหมเขาไปนัวล่างกันนะเออเนี่ยเขาจับห้านะครับ เขาก็ fight ที่ผมแช่เลนเพราะว่าไอทาจิมันด้อมๆมองๆอยู่แถวเนี้ย โอเคลองสู้อีกสักทีไปว่าจะไหวไหมนะครับเพื่อนๆผมอาจจะตีโง่เกินไปเนี่ยให้เขาเก็บ stack ฟรีๆเลย เฮ้ยแต่โล่ม่วงเลยนะเล่นมาตัวขายมาไม่นานอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ต้องได้แล้วป่ะเฮ้ยจะได้แล้วไอคิวไม่เฮ้ยโอ้โห เพื่อนๆเห็นปะคือผมกด เอ คิว อาจจะช้าไปนะครับแล้วก็กด ulti หาไม่ทันนะ ถ้าเพื่อนๆถามว่ามันสิงได้ไหมนะครับผมตอบเลยว่ามันสิงได้นะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่ามันสิงยังไงนะถ้าเกิดเจอกับทาจินะครับผมแนะนำให้ใช้เซตไอเทมที่ผมเคยให้ดูไปต้นคลิปอะเออใช้เป็นเฮียวกะเอทตามคีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีทั้ง damage แล้วเราก็จะถึกเนาะอารมณ์เหมือนออกขวานฟาร์มอะ ทาจิแกมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยคิดว่าเราตายไปสามตัวแล้วอะเราจะบวกงั้นเหรอ แกคิดผิดซะแล้วล่ะ โอเคไป gank เพื่อนนะครับเนี่ยเราเติมเสร็จก่อนนะทาจิเคลียร์ creep อีกตัวนะ โหคิงแนกไปซ้ายละ ทับใครหรือเปล่าโอเคได้วันเดอร์นะตุ้ม อืมคิกแนกไม่เข้านะ เฮ้ยทาจิใจเย็นเพื่อน แอบนะครับเขาน่าจะเห็นปะโหเปิดงี้เห็นเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วคิกแนกจะตายนั่นน่ะ โอ้โหผมพุ่งผิดเลยนะมาดิมาดิเฮ้ยตายเอ้าแข็งเฉยชิบหาย flicker อีก โอ้คิกแนกทับไหมเนี่ยคิกแนกทับไหมเนี่ย เคลิกเตอร์มาเขาน่าจะ กลัวนะครับขอบคุณครับ โอ้นี้ถ้าไม่มีลิกเตอร์ <laughs> ลิกเตอร์บอกกูมา gank มึงก็ได้มึงแจกเกินไปแล้วนะอเลน <laughs> ต้องขอบคุณเขานะขอบคุณมากครับโอเคครับก็ ผมคิดว่าตัวเราพอจะสู้ไม่ไหวนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีของนะผมว่าสู้ไม่ไหวนะแต่มานูเอลจบบนนะครับโอเคผมคิดว่าน่าจะซ่าได้นะพยายามซ่าเลยนะครับมาดิมาดิออกมาออกมาเคสไลด์มาแล้วนะสวยมานูเอลเห็นไหมสิงกลางอากาศได้นะครับตุ้ม ตุ้มเรียบร้อยแตกไอ้น้องทำพี่ไปเยอะลุมพี่ใช่ไหมเจอพี่ <coughs> เออไม่มีใครเห็นนะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็น ฝั่งเขาก็ไม่เห็นฝั่งเราก็ไม่เห็นนะครับ <laughs> อย่าบอกใครนะ อุ้ยโอ้โหมันเอาเกินสงสารมานูเอลเลยแม่งได้เกิน เกินนะครับช็อตนี้สงสารเลย <laughs> โอเคสกอร์ตายเราเริ่มหยุดแล้วนะครับสกอร์ค่าเราเพิ่มมาสองละก็พอได้อยู่มั้งไปลาดเขา โอเคมาดิมามีคีย์แล้วเว้ยมาเว้ย อืมเจ็บนะเจ็บนะหลบสวยเออเนี่ยอันเลนถ้าจะสู้ได้ก็คงต้องเป็นหลบ skill เขานะครับแล้วก็มี item สักชิ้นนะ เออ ตัวมันต้องมี damage หน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ถึกหน่อยนะอุ้ยชิบหายละฮึบ ตีป้อมนะโอเคเราไปตีสวยเอ้ยไม่ตีสู้ไปเลยโหโหเฮ้ยเอ้ยรอดไหมเนี่ยเอ้ยตุ้มสวยโอ้โหรอดเฉย รอดเฉยรอดได้ไง <laughs> โคตรปาฏิหาริย์เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เราตีสู้ขาดใจเลยนะครับ เนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบกด ulti เปิดนะครับ เพราะว่าจังหวะมันสามารถหลบ skill บาง skill ได้เนาะเออโอเค ประมาณนี้พยายามใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อนๆ สวยโหทาจิไปล่างแล้วนะครับ มัวทรงแล้วนะโจ๊กเกอร์มา gank ผมนะครับ ตอนป้อมยังไม่แตกเนาะแล้วผมก็ได้โจ๊กเกอร์ไปสองตัว แล้วทีนี้ทาจิก็เลยบังคับต้องไปล่างแล้วก็โดนฆ่าอีกนะครับพลาดมากเลย แตก ไอ้น้อง ล็อกขา เรียบร้อยนะ เพนน้อย ชึบ สวย เริ่มมาแล้วเว้ย พอจะกู้หน้ากู้ตาได้อยู่ศูนย์สาม <laughs> ต้นเกมยังอนาถเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆถามว่าทำไมผมไม่ค่อยไป gank เลนนะครับ เพราะว่าไอทาจิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแช่เลนนะครับ พอแช่เลนเสร็จปั๊บเนี่ย ผมไปไหนไม่ได้นะ เพราะว่าผมต้องมาเคลียร์เลนให้สูงๆนะครับ ไม่งั้นเขาจะมาเอาป้อมเราได้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ย ตายเนี่ย วิ่งมาเป็นเพื่อนเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มานูเอล โอ้โห เกิน เพนเกิน ได้อยู่นะครับ ทาจิ โอ้โห flicker มาด้วย เรียบร้อย ulti ช้าไปน้องรัก ตุ้ม สวย เนี่ย เมื่อกี้ถ้าเขา ulti หลบผม ผมอาจจะเป็นคนแตกเองก็ได้นะ เพราะว่าผมไม่มีเกราะเนาะ เขาเลือกที่จะ flick ก่อนนะครับ เฮ้ย เพนเพนเพนเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห คิกแนก สู้เลย เอื้อ เกือบตาย โอ้โห ผมนึกว่าจะผมจะตายไปแล้วนะ โอเค เราก็ดันเลนนะครับ เนี่ย เห็นไหม พอเราดันเลนปุ๊บ มานูเอลมา gank เราเนี่ย มายืนกับเรา เราได้ป้อมนะครับ ชัวร์ๆอ่ะ เจอทาจิด้วย เรียบร้อยนะทาจิ เป็นไงสิงกลางอากาศแตกไปน้องรัก Starburst Stream เรียบร้อย เฮือ นี่ ได้ป้อมนะ สวย ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมนะครับ เขาเริ่ม fail ตั้งแต่ตอนที่เขาสลับเลนนะ เพนจะตายแล้วนะ สวย อุ้ยตายไหมนั่นน่ะ ไม่ตายวะเฮ้ย เอ้า ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นเลือดน้อยๆ สวยเพน ถึงเลือดเต็มมาน้องก็แตกอยู่ดีนะ เนี่ยถ้าเราล็อกขาเพนได้ก็ชิวๆนะครับ แต่คือเมื่อกี้งงไหมทำไมมันถึงเลือดน้อยแล้วอยู่ๆมันมาเลือดเต็มวะ แบบนี้มันบั๊กเหรอหรือไง ตกใจหมด ตอนแรกผมก็กะจะ ถ้าผมตายนี่คือพลาดเลยนะ <laughs> โอเคครับ อันนี้คือเราเล่นแผนให้มานูเอลฟาร์มคนเดียวนะครับ เป็น carry ฟาร์มตัวเดียวนะ เพราะว่าเราไว้ใจได้นะครับ มานูเอล ระดับมานูเอลนะครับ อุ้ยเจอ แตกคิกแนก combo เดียวพอ สวย เอ้ยวอนเดอร์ อุ้ยถ้าล็อกโดนนะ มีตายอ่ะเมื่อกี้ โอเค ก็แล้วเราเป็นตัวที่ตีไวนะครับ ตีค่อนข้างที่จะไว ตีป้อมค่อนข้างที่จะแรงนะ ผมเลยมาล่างนะครับ อยู่กับหัวหน้าหน่วยที่สามนะโอ้ยชื่อโคตรเท่แคนไฮนะครับ อันนี้ก็แคนโหดเหมือนกันนะ มีแต่เม็ดส้มเลยนะครับ โอเค ให้เขานะครับ ทาจิ ไอ้น้อง ต้นเกมเล่นพี่ไว้หนัก พี่มีของแล้วโอ้ยหุยแรงแรงแรงอุ้ย ถ้าเมื่อกี้ผม Starburst Stream โดนนี่น่าจะแตกนะ แรงนะครับเนี่ย ผมเริ่มแรงละ เนี่ยพอเราเวลเยอะๆ มันก็ค่อนข้างที่จะดูถึกขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราออกเฮียวกะเนี่ย เราก็จะแข็งมากๆเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ พุ่งมาอย่างนี้ ตีม สวย เขากดกันป้อมนะโหตีทีละสองเม็ด อุ้ยข้างหลังแตกไหมนะ ชิบหาย ไม่ <laughs> มานูเอลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทาจิ สวยสไลด์ผิดทางปะน้อง เรียบร้อยนะครับ โอเคพอได้อยู่ ได้อยู่ legendary แล้ว ต้นเกมโดนไปหนักหนักไปหน่อยนะล็อกขาได้แตกสวย เฮ้ยคิงแน็กตีสู้ไปเลยมี recovery เป็นไงล่ะนี่นะครับคือความสำคัญของ recovery นะครับมันจังหวะพลิกได้เนาะเออผมคิดว่าเป็นพลังแฝงที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือดีมากๆเลยนะ recovery เราก็ดันป้อมเลยเนาะเพราะว่า wave เราสวยทั้งสามทางเลยนะครับ โอ้โหเวเลส <laughs> ขาป้อมเลยนั่นน่ะหัวหน้าหน่วยที่สามครับโคตรตึงอะ ตึงทุกตัวนะครับ ลิกเตอร์ก็มา gank ผมสุดมากอะ อุ้ยอุ้ยทำไมโจ๊กเกอร์มันแรง <laughs> กลับบ่อเลยอุ้ยเฉียดเฉียด อุ้ยโอ้โหคิกแน็กสวยมานูเอลเคเออไม่ โอเคผมมาแล้วผมมี ulti นะครับอุ้ย ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครเห็น <laughs> ผมจะสิงเวเลสไว้เมื่อกี้หายแล้วตายเองโอ้โหจังหวะนี้โคตรโยน พลาดนะครับไม่ได้ตั้งใจจะโยนนะครับแต่มันพลาดจริงๆผมเผลอไปสิงคิกซี่นะครับถ้าเมื่อกี้ผมสิงหัวหน้าหน่วยนะมีแตกอะ เออสิงผิดคน <laughs> ไม่นะ โอเคครับ wave ล่างดัน เราก็ต้อง ประกันเนาะอุ้ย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  สี่ตัวไหมเนี่ย ตายตัวนึงโอ้โหตายไหมเนี่ยเพนตายอยู่นะครับ แต่เมื่อกี้ผมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ ตายหัวหน้าหน่วยมาปิดว่ะหัวหน้าหน่วยอุ้ยโดนไหมเนี่ยโหสี่คูณร้อยไปแล้วครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยนะตายตายตาย เขาตายสามนะครับ โอ้โห เมื่อกี้สงสัยแบบดักเลยกระทืบอาเลนกระทืบอาเลน น่า <laughs> จะพูดอย่างนี้กับเพื่อนนะ โอเคสวยโหลิกเตอร์กับเมดก็สุดยอดมากเลยนะ โคตรเก่งอะ นี่สินะคือฝีมือผู้เล่น top เซิร์ฟ ผมก็ไม่ค่อยได้มาเล่นนะครับแต่ก็ นานๆทีอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทาจิว้ายโอ้โหแม่ง flicker ตามด้วยสวยครับโอ้โหไม่ตายด้วยยังเก่งอะ โคตรแจ๋ว เรียบร้อยลิกเตอร์ใส่เดียวกับทาจิทาจิล่วงไปดิ อือหือ ตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย โอเค โอเคมานูเอลได้ไข่นะครับไข่มังกรเราเปิด dark เลย รอเพื่อนมานะ เนี่ยผมพอที่จะโซโล่ได้นะครับนี่คือข้อดีของ Allain damage นะครับก็ solo dark ได้เนาะสามารถเอาคนเดียวได้นะครับตอนเวลสิบห้าแล้วก็ของประมาณห้าชิ้นอะเราเอาได้เลยนะ ไม่ต้องรอป่ามานะครับแต่เราควรเช็คดีๆนะว่า ฝั่งเขาจะมาหรือเปล่าโอเคเราก็ไปรีนะครับ สวัสดีมานูเอลโอ้โหมีทั้งตายเกิดทั้งไข่นะ เรียบร้อย ได้เวลาเฉิดฉายของมานูเอลแล้วล่ะ combo ไหม <laughs> ผมหาหัวหน้าหน่วยที่สามแล้ว combo โยนนะครับเฮ้ยเพนเพนโอ้โหตายแบบงงๆจังหวะนี้ ผมเข้าไปเลยนะ อุ้ยอุ้ยสวยอืมผมจะกดโอเคโจ๊กเกอร์ตายไหม ไอคิวเฮ้ยชิบหายผมว่าผมตายวะไม่เลยโอเคได้สามทางแล้วนะครับก็การันตีไปได้เปาะหนึ่งนะ <laughs> ว่าจะชนะนะครับตึงอยู่นะครับจับห้าคอนยี่สิบเกือบสามสิบดาวนี่ตึงจะจัดโอ้โหมานูเอลยืนโซนคนเดียวเลยนะ <laughs> ยังโหด carry ยืนโซนนะครับ ตายไหมเนี่ยหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยเรียบร้อยโดนโดนมานูเอลดักปึ๊ชโอ้โหแรงนะเนี่ย เรียบร้อยนะครับเสร็จโจร เสร็จโจรนะครับ โอ้โหขนาด ขนาดโดนคิกแนกเอาอย่างเดียวแต่มานูเอลก็รวยที่สุดนะครับ สมกับเป็นที่ carry ฟาร์มโนหนึ่งนะ โหยโตโร่เรา แข็งกว่าผมอีกมั้งน่ะโตโร่อะ ผมผมเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้าหน่วย สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยึกยักยอยักเขี้ยวใหญ่รออีก wave หนึ่งนะครับถ้าจะเอาชัวร์นี่เราต้องรอโตโร่มานะรอเพื่อนรัก ไอโตโร่สามตัวนะ โอเคครับก็มานูเอลติ๊ก dark นะก็น่าจะไปเล่น dark ก่อนค่อยขึ้นนะครับเอา buff จะได้ชัวร์ๆเนาะ อืม โอเคผมดักได้นะตรงเนี้ย โอเคมีตัวหลงนะ เฮ้ยเฮ้ยแตกไหมเนี่ยสวยโอ้ยล็อกไม่โดน ล็อกรอบนี้แหละโอ้โหเขาล้างนะครับ ถอยมาก่อน จริงๆเล่น dark ควรเล่น dark นะครับช็อตนี้โอเคผมมาเปิด dark ให้มานูเอลละ น่าจะได้ dark อันนี้น่าจะขึ้นจบแล้วนะเออประมาณนี้เพื่อนๆก็พยายามอย่ารีบนะครับเวลาอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราขึ้นแบบไม่พร้อมเราอาจจะเจอพลิกแล้วก็แพ้เลยนะครับจากจะชนะโอเคเพื่อนบวกว่ะเอ้าทาจิหลงเรียบร้อย อุ้ยเพนจะแตกไหมเนี่ยโอเคผมรอดเรียบร้อยรับด้วง ตูม อุ้ยคือนี้ <laughs> ติดคือสวย น่าจบได้แล้วครับนี่หัวหน้าหน่วยไล่เพนอยู่นะ ตานี้ เล่นดีทุกคนเลยนะครับผมผมรู้สึก <laughs> ผมมาแจกอะต้นเกม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็อยากลองลองหลายๆอย่างนะ เออ จบได้แล้วแหละชึบเรียบร้อยนะครับฟอนเดอร์ คนไทยบินได้ <laughs> เพนเนี่ยบั๊กอีกแล้วนะ โอ้โหมานูเอลฟรีจัดสวยโอ้มานูเอลไม่ ไม่นอนตายอยู่ตรงนั้นโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ Allain นะ patch ปัจจุบันนะครับก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆผมก็จะดีใจมากเลยนะโอเคก็คอนประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ดาวนะครับจับห้าเราเจอตี้ห้ากับเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรับมือยากนะส่วน เอ็ม วี พี ก็เป็นคุณลิกเตอร์นะครับเบรเซตโอเค Allain ก็ควรที่จะฟาร์มรอของเนาะถ้าเกิดเราเสียต้นเกมมันจะแก้ยากนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟาร์มใจเย็นๆนะครับรอมีคีแล้วค่อยซ่าเนาะประมาณนี้นะทาจิผมเจอ <laughs> เขาฆ่าสองตัวนี้ฆ่าผมหมดเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่กด sub ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะโอเคครับไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.